นี่มาถือแหวละ เบอร์กูแก้ฮะนี่จักมาไหลไปทุกคน จักมาไหลไก่พอดีผู้ ผู้ห้ามนะว่าอะไรกัน ไก่ผู้ห้ามทุกคน หอนก็ยังไม่อ้อซ้ำนะไก่นี่นะ มาเลย อ่ะสบายดีทุกคนสวัสดี <coughs> มื้อนี้เฮากะ ลงมาแต่ป่าว่านี่ทุกคนกับเบ้าทำ กะมาให้มาสวนคือเก่าว่าสิไปยามแฮว ไปยามแฮวอยู่ ทางเหนือนี่ทุกคน บ่ได้ยามหลายมื้อละประมาณห้ามื้อแล้วเฮาบ่ได้ยามอยู่เหนือนี่ สะเบิ่งมันละถือบ่ กะมื้อนี้กะคันแฮวบ่ถือกะสิชวนทีมงานไปหาไหลเลยทุกคน ก็นัดพบกันอยู่พูนอยู่ให้เขาเจ้า ก็ประมาณสี่ห้าคนนี่แหละหรือสี่คนไปบ่ลงมาหลายดอก ก็มากะมาลานเคยได้ เพิ่นเอาไปลัดทางนั้นเพิ่นเอา เด้บักแดงกะ อืม วันนี้จะเอาบักแดงไป มาได้ไปแต่หึงแล้วบักแดงกันนะบาดแผลมันก็จะดีมาละ หมามันสัมพันธ์ที่เชิงเดียวรถนะมีแต่เปลวนี่โอ้ย ใครไทยได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวผ้าเลาะดงมัน เดี๋ยวมันละมานไปเลย หาอะไร หาอะไรแล้วก็เลาะเบิ่งแล่นได้ตอนแรงคันบ่พอไปเลยแล้วก็ ฮะไปกำลังจะไป โอ้ คือสิล่มๆทุกคนจะคือโหล่มโหหนาวอ้อนี่ เดี๋ยวเฮาเฮาหาห้อยแล้วก็ แดงไปแล้วพวก แดงไปเชาะแล้ว พาหมาไปมันนี่หมาก็บ่ได้ไปนำตัก หึงเลย เพราะว่ามันถือเชื่องว่างไรนี่นะมาได้มาเถิก นี่คือสิมันหยุดแล้วเนาะ เฮาก็เอามาไปยามเหี่ยวก็ จักมันสิถือเหี่ยวหรือบ่แล้ว ก็ ยามเหี่ยวห้าหลังเนาะ ทางเตอเฮายามว่านเนี่ย กำลังไปยามมาก่อน หาไหลเลยมื้อนี้นะ นัดกันกับทีมงานอยู่เทิง ให้เขาเจ้า หาห้อยเลย ไปไปไปลองเบิ่ง มื้อนี้มันละมานบ่ ช่วงนี้โอ้ยทุกคนเอ้ย ในพานนี่ถือว่ายังบ่ได้จักโตเลยปีนี้ถือว่า ตั้งแต่เขาเอาหมูไปแล้วนะลำแล้วลำอีก ยังมีหมานเลยขี้เสน่ห์เลย แสดงว่า พุ้นแล้ว เปิดฤดูกาลใหม่พุ้นแล้วเดินหน้าเชาเบิ่ง แต่ได้กินแล้วปีนี้นะ ได้กินหลายโตเติบแล้วได้กินน้ำมู แต่ผู้เจ้านี่ยังพันได้ทุกคนหลันมีทื่อเลยทุกคนเหรอ ฮะ เดี๋ยวเลย ที่ขั้นแข็งเติบเลือดละเฮ็ดนะ หมูวะ คือบ่มีอันเย็บ มันฝนตกห่ำจักเลยละ อาจจะเป็นหมูก็เป็นได้ กลางก่อน คันแข็งใช่ได้ตัวนี้นะ กลางก่อนยังอีกสองหลังมาถือแหวละ เบอร์กูแก่ฮะนี่โชว์ดิ หาเย็บ กลางคือนี่ โอ้ เอามามานำบ่ได้เลิงถือตัวแหวหมูให้มีถือ เฮ้ย ไปขอนหำใช่ป่ะนี่ ไป กลางแหวก็กลางกินนี่ ถือละ โอ้ยเดี๋ยวพามาเอาก้อนก้อนถือชามถือถือละ มาถือแหว อย่าหมดละ ถือแต่หมา ไปก่อน มาไปถือดีแท้ เดี๋ยวพามาเอาก่อน พกพกเลยเนื้อมีมาเลย มาได้ยักเอายักเอา เดี๋ยวพาแดงเอาก่อน ไปโทรหาทีมงานก่อน พอดีทีมงานโทรมาทุกคน ทีมงานโทรมาว่าเห็นห้อยหมูแล้ว จุปุ๊หลานเคยคล้อง หลานเคยผู้ เคยไปทีมงานนำกันนั่นแหละ ไปไปหาก็เขาก่อนทุกคนไปหาไรหมูป้าก่อนแบบนี้ มันกินมันต้นเขาเช่าคนวะ ได้บักแดง บักแดงถือแหวนี่ ไปน้ำมาแล้วว้าวจิบ่เฮายามไปจะมันถือทุกคนอย่ามันถือหมูมาผ่มาถือแหวซับ ไปไปไปหาทีมงานก่อน เพิ่นเห็นห้อยแล้ว ลองไหลปีนี้ก็หักประมาณตัวเดียวนะทุกคน หรือเบื้องรอบนี้มันประมาณป่ะ แถวนี้ยังหมูมาหมูนะไม่เห็นห้อยเลย จักมาไหลไปทุกคน จักมาไหลไปเลย ไหลไหลเลย ไหลลงปุ๊ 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 เดี๋ยวไทยโดนเฮาแล้วทุกคน ไทยโดนเฮาเฮาโดนแล้ว เฮาแล้ว หมูนะเฮานี่ มันก็กินนี่น้ำมาไหลฟ้านทุกคน เฮานี่ ฮะ กินนี่หมูมาไหลฟ้าน เฮานี่ หมูเฮานี่ มาพี่เด็กคนมาเองมากแล้วนะ อ๋อ ไปโห่หมูมาแล้วก็ มีได้ปะทุกคน เฮามายามให้เอาลางเดียวนี่ บักแดงไหลไก่ทุกคนเอาละผู้บักใหญ่เลยนะ แดงไหลไก่ ไก่ป้า มาแล้ว ไก่ผู้ทุกคน ไก่ผู้ หมุนมัด มาแล้วมาแล้ว มันก็ถือแหวอีดอกน่ะ มาแต่โหหมูไล่หมูทุกคนเฮาไล่หมูนะ เห็นแต่บ่ทันได้ควัก อ้อใส่เขาเจ้า หมูตัว ใหญ่เลยทุกคน โอ้ยเสียดาย ถือว่าไปน้ำมามื้อนี้ก็มาหนึ่งแต้มทุกคน เฮามาเลาะมาแล้วแต่โหหมูนะมันบ่ได้แต่เก่าเฮาเว้าสิบ่ทายทุกคนเบิ่งมาได้มันมานไก่ป่าแล้วหมานไก่หนึ่งโตเลยทุกคน อ้าวตะ แดงยังโซ่อยู่เลย รีบแดง ไหลขึ้นจับนี่แหละทุกคน จับนี่แหละไก่ผู้ มือใหญ่ไปเลยมึงเด้อมึงเด้อ มึงเด้อ พอแล้วได้แล้ว เดี๋ยวจะไปกลับใส่ นี่ มันดมกลิ่นทุกคน คนได้แล้ว ไก่ผู้พอดีนะนะทุกคน ไก่พอดีผู้ ผู้ห้ามนะว่าอะไร ไก่ผู้ห้ามทุกคน หอนก็ยังไม่อ้อซ้ำนะไก่นี่นะ มาเลย อยู่นี่ ป๊าดตกยิงหมูเด้น่ะเลยทุกคนตกลงมานี่เลย ง่อยอยู่พวกหมาไล่ขึ้นสามสี่ตัวพวก เอาแล้วเอาแล้วทุกคน ไก่ไก่ป่า ว่าสิบ่ได้เวลาไปโหหมูทุกคน เอาไปได้การกินแรงแล้ว อืมมาพี่ เอาไหม โอ้บักใหญ่เลยทุกคน ใส่ถุงก่อน เรียบร้อยมานี่ ได้กินแรงละ ไก่ไก่สามสี่ตัว มักแดงไหลขึ้นนี่ละ มานะมาในบรูปเลยทุกคนนะ มันยังดีมันยังไหลขึ้นนะ เฮาไปไล่หมูมันนี่ทุกคนทั้งถือเหี่ยวผมมันนี่นะ <laughs> ถือเหี่ยวสองเธอแกเอาสองเธอ เห็นมั้ย มาแต่ไล่หมูหมูโตบักไงเลยทุกคนหมูนะ ออกมาใส่เขาเจ้าแต่มันมันหกนะ มันตึบแบบนี้ มันออกมานะมันบ่เห็นกระโตมัน แล้วก็เปิงแบบนี้มันจะมาใส่เลยพลาดแล้วน้อยหนึ่ง ผัด ไม่เห็นมันซ้ำทุกคน เฮาก็เลาะมานี่หมานไก่หนึ่งโตแล้วได้แล้ว เดี๋ยวกลับกันมาได้นะ ไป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 เชะ อย่ากินคนใกล้นะนะมันเล่มเลือดทุกคนหมานี่ เนี่ยมันจะไหลนะ มันไหลมันไหลจะกินเลือดกินยางนี่ สิเดี๋ยวมันได้กินนะหมาเนี่ยนะ ถ้ามัน เจอเนื้อใหญ่นะมันไหลนี่มันจะกินมันกัดมันกิน นะกินเลือดไก่ป่าละฮะฮะฮะ ไปไปไปมือมือมือ ได้ละมาแล้วไปไป มือมือมือ โอ้ยเสียดายหมูทุกคนเฮาก็บ่ได้ถ่ายการยันคือในเจอว่าได้ก็ยังถ่าย นะ ว่ามันเลยได้ เฮาดอนน้ำหอมนึง <laughs> กลับก่อน ว่าสิบ่ได้เพิ่นแล้ว ปัดมาไหลไหลใกล้ขึ้นทุกคนไก่ป่าตัวใหญ่เติบ เดี๋ยวจะมืดแล้วเดี๋ยวนี้ครับ ออกก่อน แน่นะ <laughs> แล้วบักตัวนี้เนาะ ไปกินหุ่นไก่อยู่ฮะแล้ววันนี้ มาแล้วไปยัง โอ้ยไป ได้แล้วก็หาตัวพาตัวทุกคนคำปั๊บมาเมื่อนี้ก็ พอดีเข้ามายามแหวทุกคน มายามแหวหมูกะบ่ถือถือหมา <laughs> เอาหมามายามแหวหมูนะถือ โอ้ยจะหาช่วยหรือบ่บ่ช่วยก็บ่จัก เดี๋ยวแก้เคล็ดกับโคตรเราไปจะแล้วหมามาถือเลย พอดีเลาะมาแต่ไปโหหมูนำทีมงานก็พอทุกคนเฮาก็ กังวลเอาก็ละตอนนั้นนะทุกคน เฮาก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่า มันออกมาได้พุ่นนะเขาคิดว่า ก็ดีวางเกียรติคนนี่แหละ ก็เฮาสิกลับก่อนมานี่ทุกคนหมานไก่ป่าหนึ่งโตแล้ว กลับเมื่อหาให้อยู่ให้กินก่อนมานี่ เขานั่งกองสีเพิ่นก็นอนอยู่นี่นอนอยู่ไห้นี่ กองสีกับ ผัวเพิ่น เฮาก็สิกลับเมื่อหาให้อยู่ให้กินแล้วบัดนี้ได้ของกินแล้วทุกคนหมานหนึ่งแต้มแต่เก่าว่าสิบ่ได้พี่เลย มามาบักแดงไล่ไก่ขึ้นมานี่เรียบร้อย ประมาณครึ่งแล้วพูทุกคนกลับก่อน เฮาก็จอดรถไปนี่ ขี่รถมือไว้แล้ว จะเครื่องอะไรแล้วจะเป็นของเฮา ช่วงนี้ถือว่า ปีนี้ได้ยะได้เย็นขนาดเลยทุกคนเยอะทุกคนได้เบิ่งอยู่ ได้แล้วก็เป็นอวิตอันว่างไปจังนั้นใด พออยู่ตลอด แต่เก้านี่มีพลาดเลยลาจำนี้เลยนะ เห็นมือก่อน อ่าต้องมาหอดเถียงหายแล้ว เมื่อเด้ ได้กินไปเลย ไก่เนี่ยเมื่อกินแรงได้ อืมกินอะไรไก่ มาหนึ่งโต ไก่ผู้ไก่ผู้ก็ห้ามมานะ ไม่อยู่ตีคักตีแหน่ก็โดน ก็ปืนหมดนี่นะ อ้าว ไปถงก็ปืนมาละ นอนหน้าวะ
นอนให้
เออนอนหน้า เออ หาเลาะแถวนี้นะมือเสานะหลายเติบเลยนี่ได้งั้น
แมลงมันจะไปก้านมันก็มี
อืมน่ะหน่อไม้หน่อไม้ไหล กระโตกกระเตดมันเนาะ โด่งมันบ่มีกำลังเยอะอ้อหน่อไม้ไหลนี่ของสี่หาหน่อไม้ เดี๋ยวเอามือต้มก่อน กลับฮอนหน้าแล้วทุกคน ก็เฮาบ่ได้นอนหน้าเลยทุกคนเดี๋ยวนี้นะ เฮานอนฮื้น มันเนี้ยน้ำสมตา เฮาตั้งเธอกะ นอนเธอก็บางมื้อก็นอนบางเธอก็บ่ได้นอน คุณพ่อมากำลังตัดหญ้าอยู่ บุญพม่าตัดหญ้าตามคันหน้า โอ้ได้หลายเติบได้เพิ่นตัดแต่ตะพุนบ่ อืม บุญพม่าตัดหญ้าตามคันหน้า เลาะบังเข้าหน้าก็ งามอยู่เหองามกะมันเหอมีงาม บุญพม่าตัดหญ้า คักอยู่ได้ เอาอยู่ข้างหน้าปีนี้ทุกคน งามอยู่ เสียงเหรอ ป่า แสดงว่าป่าท่านได้ลงเลย <sighs> ไปป่ามันนี่ก็พาบักแดงไปป่ามันนี่ก็ทุกคน ก็ได้ไก่ป่าตัวหนึ่งไปหาไล่หมูทุกคน พาบักแดงเลาะดงยามแหวบักแดงทื่อแหวอีก <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เฮาก็อยู่ท้องไร่ท้องนานี่ ใกล้สิมื้อแล้วกลับบ้านแล้ว เบิ่งลูกชายตัดหญ้าอยู่ก่อน หญ้าข้างหน้าหกเลยเนาะ ค่าละ เล็งนะไหมตัดดูดู ก็ลงใส่เข้ากับประธาน งามอยู่เข้าทุกคนงามแล้วเข้านะนะ โอ้ยอย่ากลุ่มไปเข้านี่นะ โอ้ งามอยู่เขาตัดตามขั้นเนี่ยเพราะว่าหนูพุกมันหลายนะ การเขาตัดนี่ก็หนูพวกหนูก็บ่มากัดเขานะ ตัดเลาะมัดแถวนะ พวกเขาหน้างามได้ปีนี้ ป้าพ่อพ่อ ลื่นตัดไหม <laughs> เมื่อยป่ะ ตัดหญ้าขัดหน้า <coughs> ขำละกลับกัน อ่ะทุกคนมาฮอดหน้ากะขำปั๊บไปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงสิบโมงทุกคน บักแดงก็มีมาเลยอยู่นั่นลูกสาวลูกเคยตะไห้ผู้นอนผู้แหละเพิ่นนะ กับ เอามาไปก็ดีกว่าบ่ไปทุกคนได้ไก่ป่าตัวนึง ก็ไปไล่หมูนำเขาเจ้าก็มีได้ซ้ำมีคาดได้หมูตัวบักใหญ่เลย สิได้กลับบัดนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าค่ำแล้วชอบมื้อตะหน้าไปก็บ่ได้เคยจะดี เฮาสิปิดวิดีโอทุกคนสารภาพแดงเฮาป่ามานี่ก็หมานไก่หนึ่งโต อ่ะขอบขอบใจที่เฮามาเป็นกำลังใจและ รับชมช่องของนายพรานตลอดมาทุกคนขอบใจ สวัสดีและสบายดี